นี้เสนอตอนที่มีชื่อว่า Cross Culture ไทยซอฟต์แวร์ เอาละครับ ตอนนี้เราก็อาจจะงงนะฮะว่าไทยซอฟต์แวร์คือเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ทางประเทศไทยหรือทางพันทิปสร้างขึ้นมาหรือเปล่านะครับ ไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะจ๊ะพี่น้อง แต่แน่นอนครับเราอยู่ในช่วงเวลาของ cross culture กันอยู่แล้วนะครับ ในเทปของเราที่ Speak Spark English by Western Digital Chris English Top สิบ นะฮะ ก่อนหน้านี้ถ้าใครติดตามเรามาเนี่ยนะครับ ผมก็ได้พูดไปแล้วเนี่ยนะครับว่าวัฒนธรรมเนี่ยนะครับมีอยู่ สอง อย่างครับ culture นะครับประกอบไปด้วย สอง อย่าง คือสมการมันคืออย่างนี้ครับ culture equals hardware plus software นั่นเองครับ hardware ก็คือสิ่งที่เราจับต้องได้ใช่ไหมครับ อย่างที่ผมบอกมาหลายทีแล้วก็คือ อย่างเช่นของประเทศไทยก็คือนะสิ่งที่เรามองเห็นได้ชัดวัดเอ่ยสถาปัตยกรรม ศิลปะอาหารเสื้อผ้านะครับเป็นต้น ส่วนถ้าซอฟต์แวร์ก็คืออะไรครับ ก็คือวิถีชีวิตภาษา ความคิดความรู้สึกค่านิยมนะฮะการลำดับความสำคัญในการตัดสินใจทำอะไรหลาย ๆ อย่างนั่นนะครับนะฮะก็คือนั่นคือซอฟต์แวร์ คือสิ่งที่เราจับต้องไม่ได้นั่นเองนะครับ เราจะมาพูดถึงซอฟต์แวร์เจ๋ง ๆ ของไทย และซอฟต์แวร์เจ๋ง ๆ ของตะวันตกที่เราจะเอามารวมกันเป็นหนึ่ง เพื่ออะไรครับ เพื่อสร้างประเทศที่แข็งแกร่งในอนาคตนั่นเองครับ แล้วฝากไว้ด้วยนะครับ อีกหนึ่งเรื่องแหมพูดยากอีกแล้วนะครับว่า culture เนี่ยนะครับ มันจะถูกแบ่งเป็นหลายหลายระดับนะฮะ มันจะมี national culture คือวัฒนธรรมแห่งประเทศนะฮะ มี local culture วัฒนธรรมของท้องถิ่นนะครับ อย่างเช่นอะไรฮะ ก็คือ เด็กไทยทุกคนก็ก็น่าจะแตกต่างกับเด็กญี่ปุ่นนะฮะเพราะมีวัฒนธรรมชาติที่ไม่เหมือนกัน แต่ปรากฏว่าเด็กไทยที่เกิดกรุงเทพกับเด็กไทยที่เกิดโตกาฬสินธุ์ก็น่าจะมีวัฒนธรรมไม่เหมือนกัน เพราะว่าอะไรครับ วัฒนธรรมท้องถิ่นแตกต่างกัน อ่า เห็นไหมครับ อันดับ สาม ครับ culture จะแบ่งอีกครับเป็น ethnic ethnic ก็คืออะไรครับ ก็คือพวกเชื้อชาติหรือว่าวัฒนธรรมเชื้อชาติหรือศาสนา อย่างเช่นคนไทยที่เป็นไทยไทย กับคนไทยที่มีเชื้อสายจีน กับคนไทยที่มีเชื้อสายฝรั่งอย่างผม เราสามคนก็น่าจะมีความเป็นไทยพาสปอร์ตไทยพูดภาษาไทย แต่มีวัฒนธรรมที่ค่อนข้างจะเหมือนและแตกต่างอยู่ในอยู่ในตัวเดียวกันนะครับลำดับที่ สี่ ครับคือครอบครัวนั่นเองครับ ครอบครัวก็แบ่ง culture ได้เหมือนกันนะฮะ ครอบครัวบางครอบครัวก็จะ conservative จะ strict จะเข้มงวด จะอนุรักษ์นิยมในขณะที่บางครอบครัวก็จะ liberal มาก liberal ก็คืออิสรภาพเต็มที่ school school อีกครับก็แบ่งวัฒนธรรมอีกนะฮะ โรงเรียนไทยกับโรงเรียนนานาชาติ ก็วัฒนธรรมไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ หรือ generations ครับนะนะ generation ก็คือพวกยุคหรือพวกรุ่นใช่ไหม คนไทยอายุวันนี้นะครับอายุ ยี่สิบ กับคนไทยอายุ ห้าสิบ ก็มีความคิดค่านิยมความรู้สึกที่แตกต่างกันนะครับ แล้วก็แน่นอนครับ media media ก็คืออะไรครับ ก็คือสื่อที่เราชมครับ สื่อในยุคนี้กับสื่อในยุคก่อนแตกต่างกันค่อนข้างจะเยอะ เลยทำให้เด็กสมัยนี้รุนแรงขึ้นพูดจาแรงขึ้น แล้วก็มีเพศสัมพันธ์มากขึ้นเพราะอะไรครับ เพราะสื่อพวกนี้มันมีเยอะและเห็นกันชัดขึ้นนั่นเองครับ ดังนั้นครับวันนี้เราจะไม่ได้พูดถึงวัฒนธรรมสื่อครอบครัวโรงเรียนยุคสมัยหรือเชื้อชาตินะครับ แต่เราจะพูดถึงวัฒนธรรมระดับประเทศชาติ แบ่งระหว่างไทยกับของพวกตะวันตกที่เน้นพูดภาษาอังกฤษ ผมฝากนะครับว่าผมทำ cross culture ไม่ได้เน้นวัฒนธรรมญี่ปุ่นเกาหลีจีน อินเดียนะฮะ ผมเน้นวัฒนธรรมที่พูดภาษาอังกฤษ อย่างเช่นพวกอังกฤษอเมริกาออสเตรเลียเป็นต้นนั่นเองครับ ดังนั้นครับเราเข้าสู่นะฮะไทยซอฟต์แวร์นะครับผมอันดับที่หนึ่งเลยดีกว่าครับอ่าสิ่งต่อไปนี้นะฮะสิบคำต่อไปนี้เป็นคำภาษาไทยที่ผมจะใส่ภาษาอังกฤษไปด้วยนะครับ ที่อยากจะฝากให้คนไทยนั้นใส่เข้าไปในระบบของตัวเองกันด้วยนะครับ จะได้รักษาความเป็นไทยกันอย่างเต็มที่ อันดับที่หนึ่งอาวุโส seniority แน่นอนครับ seniority ก็คือภาษาอังกฤษนะครับ แต่ฝรั่งให้ความสำสำคัญกับคำว่า seniority น้อยมากถ้าเปรียบเทียบกับคนไทยนั่นเองครับ ดังนั้นครับอยากจะบอกครับว่าถ้าคุณเป็นคนไทยพูดภาษาไทย คุณก็จะต้องมีค่านิยมของคำว่าอาวุโสอยู่ในร่างกายอย่างชัดเจนอย่างเต็มที่ อาวุโสนั้นจะมีอยู่ สอง อย่างหลักๆครับ คือเรื่องของวัยวุฒิก็คืออายุกับคุณวุฒิก็คือตำแหน่งในสังคม รวมถึงตำแหน่งนะฮะในองค์กรหรือที่โรงเรียนเป็นต้น อย่าลืมครับเจอคนที่อายุเยอะกว่าหรือตำแหน่งสูงกว่านี่นะครับ เราก็ต้องพูดจาเคารพแล้วก็ฟังเขาแล้วก็ไหว้เขานะฮะพูดจาอย่างเคารพให้เกียรตินั่นเองนะครับ แต่อยากจะฝากไว้นะครับว่าประเทศไทยยังขาดอาวุโสอันหนึ่งที่ผมอยากจะมีเหลือเกินคือ อาวุโสในเรื่องราวของอะไรฮะในเรื่องราวของความรู้และความสามารถด้วยครับ ไม่ใช่แค่อายุนะฮะกับเรื่องของตำแหน่งในองค์กรนะครับ แล้วก็ฝากด้วยครับว่าพวกอาวุโส seniority ก็ควรจะนะครับใช้ความเป็นอาวุโสหรือเป็นผู้ใหญ่หรือเป็นคนที่อายุเยอะกว่าอย่างนะครับอย่างน่ารักคือไม่ใช่ใช้ตำแหน่งนะครับแล้วก็ไปกดดันกดขี่นะครับหรือเอาเปรียบคนที่เป็นผู้ด้อยหรือผู้น้อยกว่า หรือผู้ที่อายุน้อยกว่าเราครับ อันดับที่สองให้เกียรติ respect ให้เกียรติครับคือหนึ่งคำนั่นนะฮะคือหลายคนตอนนี้กำลังงงนะครับว่าผมเอาคำพวกนี้มาจากไหน คือผมเนี่ยนะครับก็สอน cross culture มานะครับก็หลายปีอยู่นะครับแล้วก็เคยทำงานกับบริษัทที่สอน cross culture มาเยอะ แล้วคำพวกนี้คือคำที่คนไทยนะฮะเรา survey แล้วนะครับเป็นคำที่คนไทยอยากให้ฝรั่งเรียนรู้และรู้จัก และอยากให้คนไทยกันเองเนี่ยยังรักษาและเก็บไว้นะฮะให้คู่บ้านคู่เมืองเป็นประเพณีวัฒนธรรมไทยอย่างเต็มที่นะฮะผมถึงได้นำ top สิบ ตรงนี้มาให้ ซึ่งอันดับที่ สอง คือให้เกียรติครับ respect ให้เกียรติในเชิงนี้คืออะไรครับ อย่างเช่นฝรั่งที่มาเมืองไทย ก็ไม่ควรจะคิดว่าตัวเองนั้นเหนือกว่า หรือเจ๋งกว่าหรือฉลาดกว่าหรือนะครับหรือจะ อี คิว ต่ำแต่ ไอ คิว สูงก็ไม่สนใจก็พูดจากันนะครับแบบไม่ให้เกียรติกันหรือว่าแบบจะว่ากันก็แบบว่ากันโจ่งแจ้งต่อหน้าคนอื่น ไม่เชิญไปว่ากันนะฮะหรือไปดุนะครับในห้องนึกออกไหมฮะดังนั้นนะครับก็คือให้เกียรติครับ ให้เกียรติกันนะครับต้อง respect นะครับให้เกียรติคือ respect นะนะครับโอเคอันดับที่สามครับกันเองนะนะครับกันเองคืออะไรครับ warm relationships ถ้าผมแปลนะฮะกันเองคือ warm relationships เชื่อไหมครับว่าเขาได้ทำการ survey แล้วนะครับว่าลูกน้องเนี่ยนะครับที่ที่ดีที่สุดเนี่ยนะครับ มักจะเป็นลูกน้องที่มีความเป็นกันเองกับหัวหน้ากับทางองค์กรกับพวกผู้ใหญ่ในบริษัทครับ เพราะจะรู้สึกว่านะครับทางผู้ใหญ่นั้นรักและเอ็นดูแล้วก็แล้วก็เป็นห่วงแล้วก็สามารถเปิดใจสื่อสารกันได้เยอะพอสมควร แต่ก็ต้องระวังนะฮะว่าอย่ากันเองมากจนปีนเกลียวหรือว่าข้ามชายแดนข้ามเส้นไปทำอะไรไม่ค่อยดีหนุกถูกต้องไหม แต่ความเป็นกันเองนั่นนะครับเป็นสิ่งที่ชาวไทยนั้นชอบครับ ไม่ว่าจะเป็นพ่อกับแม่กับลูกใช่ไหมหรือเพื่อนๆหรือว่าแบบไปร้านอาหารนี่ก็มีความเป็นกันเองนั่นนะครับ ถึงระดับหนึ่งถึงระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็มีบางคนก็ชอบถือตัวนะ แต่สุดท้ายครับเชื่อผมนะครับว่าเขาบอกแล้วครับว่าชาวไทยและลูกน้องนะฮะชาวไทยจะสื่อสารได้เยอะกว่า จะบอกความจริงหัวหน้าและเจ้านายและเจ้าของได้มากกว่า สื่อสารได้เยอะกว่าอยู่นานกว่า แล้วมีความสุขมากกว่า ถ้ามีความเป็นกันเองกับหัวหน้า หรือนะครับหัวหัวหน้าหรือเจ้านายหรือผู้ใหญ่นั่นเองครับ อันดับที่สี่สำรวม ถ้าผมแปลสำรวมเนี่ยนะครับก็คือ moderation นะครับ moderation นะครับผม uh, with your actions and your speech นั่นเองครับนะนะครับ moderation with your actions and your speech ก็คืออะไรครับ มีความพอดีในการแสดงออกทางนะฮะกิริยาและวาจานั่นเองครับดังนั้นครับสำรวมกิริยาวาจาการแต่งกายและก็ความคิดความรู้สึกนั้นนะครับ คือเราเนี่ยนะครับก็อย่ามากไปแล้วก็อย่าน้อยไปครับใช่ไหมฮะสำรวมเนี่ยนะฮะก็คืออย่าแสดงออกนะฮะโดยเฉพาะถ้าแสดงออกโดยที่มีพลังงานเยอะและแถมไม่ใช่พลังงานเยอะอย่างเดียวเป็นพลังงานลบเนี่ยนะฮะนะครับในเรื่องของกิริยา ในเรื่องของวาจา ในเรื่องของการแต่งกายนะฮะหรือเรื่องของความคิดความรู้สึกเนี่ยนะครับ แต่หลังๆวันนี้คนไทยเริ่มจะขาดคำพวกนี้เหมือนกันนะ เรื่องของอาวุโสให้เกียรติกันเองเห็นไหมสำรวมก็เหมือนกันฮะเด็กสมัยนี้หรือคนสมัยนี้ครับคิดอะไรก็พูดไปเลยพูดพูดได้ แต่ต้องพูดได้พอดีและใส่พลังงานที่พอดีนั่นเองครับและถ้าเป็นไปได้พูดบวกและนะครับน้ำเสียงทุกอย่าง คำพูดท่าทางต้องบวกครับ กิริยาท่าทางก็ต้องพอดีและต้องบวกนะฮะอ่าการแต่งกายก็ต้องพอดีและบวก อย่างเช่นกระโปรงก็ไม่ต้องยาวถึงตาตุ่มก็ได้ แต่ก็ไม่ใช่นะครับสั้นเสมอรูก็ได้ก็นั้นก็ไม่ดีนะนะฮะนั้นก็อาจจะสักนะเหนือหัวเข่าหน่อยก็ยังอ่านะครับพอดีพอดีอ่ะใช่ไหมฮะนะพอดีพอดีรวมถึงความคิดและความรู้สึกด้วยนั่นเองครับนะฮะขอสำรวมลำดับที่ ห้า สุภาพอืมนะครับเป็นอันอีกหนึ่งคำที่พี่น้องชาวไทยเริ่มจะขาดไปนะครับ สุภาพนะครับก็คือ polite นะครับ polite เพราะนะครับชาวไทยก็อยากให้ฝรั่งนั้นสุภาพนะฮะกับชาวไทยมากกว่านี้เวลาพูดจารวมถึงชาวไทยก็บอกแล้วว่าชาวไทยในยุคนี้ก็ควรจะต้องสุภาพใส่กันมากกว่านี้นั่นเองครับ สุภาพก็คือ polite จำไว้เลยนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นคำว่ากันเองเนี่ยนะฮะหรือสุภาพเนี่ยนะฮะมันก็คือการสร้าง relationship ที่ดีครับ แต่คนในยุคนี้คิดว่าถ้าจะประสบความสำเร็จและความสุขต้องสร้างแต่ results ที่ดีก็คือผลลัพธ์ที่ดีอย่างเดียว ที่จริงไม่ใช่นะครับ ต้องเป็นอะไรฮะ ต้องสร้าง results ที่ดี แต่ก็ต้องมี balance ก็คือต้องมี relationships ที่ดีด้วยนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ ขอให้โชคดีมีชัยกับภาษาอังกฤษ และขอให้คุณเป็นคนไทยตัวจริงเสียงจริงนำวัฒนธรรมซอฟต์แวร์ไทยเข้าไปสู่สมองหัวใจวิถีชีวิต และ Western Digital ของท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ Chris English Top สิบ ภาษาอังกฤษฮิตติดชาร์ต